นี่คือนังหลัดได้นะ ไปเฮือนไปญาติเฮ็ดกับโคกแตก
โคกแตกสองหน่วย
อ้าวอยู่เฮือนหั่นเด้แตกได้เด้อ รู้ไปตั้งแต่รู้ไปตำแบบไป
โยน
โอ้ยตำตำคอยบ่เป็น
โยนตำทั้งขาตำแนวนี้
ตำจังซี่โอ้ยมันก็แตกแต่
เออเอาคอมาเอากระมด
คมบ่
ยัง
<laughs> บ่คมแห้งนะเนาะแสง
บ้านซึมเจ้ามีบ่พี่น้อง นี่คือตู้กดน้ำเนาะ ตู้กดน้ำอ่าน้ำดื่มน้ำอ่าน้ำสกัด น้ำสะอาดนี่แหละ อ่ามาปอนเงินแล้วเนาะยัดเงินใส่มันก็สิออกมาเป็นลิตรเนาะ อันนี้ยัดเข้าไป สามพัน เนาะ สามพัน กีบพี่น้อง สามพัน กีบก็มันออกมาห้าลิตรแล้วก็นี่แหละกด ขึ้นก็ว่าบ้านบ้านพี่น้องมีบ่เนาะสวัสดีพี่น้องกราบทักทายสวัสดีพี่น้องยามเช้าเนาะ ยามเช้าเขาวันอ่า วัน วันยังวะ วันพฤหัสเนาะแม่นบ่วันพฤหัสนี่แหละมาซื้อน้ำมากดน้ำพี่น้องคำแสงก็อยู่เฮือนไม่เท่าเนาะตอนเช้า มากดน้ำนี่แหละ รถ อ่าเพราะว่า ซื้อกินตลอดก็มากดเอาอยู่นี่แหละเนาะ ยามเช้าพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งอ่ะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศยามเช้าๆอยู่เฮือนแม่เฒ่าคำแสงเนาะ ตอนนี้ออกมากดน้ำเนาะอุ้ยหล่นหล่น เรือเรือ มันเรือ
เรือ
แม่เฒ่าจะกดน้ำบ่
เออ เรือเหรอวะ
เอาเลยเอาเลย อืม นี่ดิโต๊ะตรงแค่นี้ เต็มนี่ประมาณ สามพัน เลย
เต็มเลยแม่นบ่
เออ นี่แม่กดเลยผมชี้เขียว
กดบ่เป็นแล้ว
ฮะ
กดบ่เป็น
นี่อะไร
เอาเอาใส่ไปจะกินหน่อยเงินบ่ไทยไปกดก่อน
แล้วโต๊ะมันเรือจากลูกวังยาเด้
เออเออ
เออสองพันเนาะ
เออ
สองพันนี่สิได้อยู่ประมาณประมาณนี้
เออถ้าพยายามหรอก
ประมาณนี้นี่ เอา เอา มันบ่เอาเงินกว่า นี่ ได้สี่ลิตรสี่ลิตรเกือบเต็มแล้วนี่
ถ้าพันเหลือเนาะ
สามพันเรือ ประมาณสี่พันได้เรือพันหนึ่ง
เออ
อันนี้มันตกตกตกห้าลิตรบ่ตกห้าลิตรเนาะ
เออ รู้แม่เนาะ
สามพันนี่เรือ แม่ก็มากดกินอันนี้คือกันเนาะบ่ได้เอาน้ำสะอาดแบบแบบตุกใหญ่เลยบ่ กดเอาคือกัน
พูดเอาเลย
อันนี้เข้ากับกันต้องข้างในตอนเนาะแม่เนาะ
เออนะ
อืมอยู่ทางใน เสียเมื่อนั่นได้บัดนี้
ได้เจ้าอ่ะ
ฮะ
เจ้าอันบ่
บ่แม่นี่เสียเมื่อนั่นได้
เรื่อง อยู่ไปใส่
แม่เองสิโจมเมื่อ
เออ
โอ้
เดี๋ยวไปแล้ว
สิโจมโทษว่าละบัดนี้
โอ้ย ดูดอก
อืม เกือบเต็มได้สี่ลิตร นี่แหละพี่น้องตอนนี้ Khamseng ก็มากดน้ำเนาะเดี๋ยวสิเมื่อ ให้เบิ่งเนาะอยู่หลังบ้านของแม่เฒ่า Khamseng สิมาเฮ็ดเวียกตอนเช้าเนาะคือสิมาถางหญ้าหยังนี่แหละ อ่าเพราะว่าตั้งแต่มื้อ Khamseng มาบ่ทันได้อันถางหญ้าเลยเนาะพี่น้อง จังได๋แม่เฒ่าสิเว้าเอา เออ
นี่
เด้
กินได้มาถอด
ได้เกือบเต็มยังน้อยหนึ่ง
มาแบบ
อืม
ไม่พอกินนะ
มันเกือบเต็มเอาไหม
เออเออเจ้าเรา เช้าเอาโอ๊ย
เออ เอาอัดมัน โอ้ยสิจมได้บ่ได้
โอ้ยจูไปทำไมฮะ
อืม โอ้ยยังแข็งแห้งนะแม่เนาะ
ไปจะได้อยู่
<laughs> อืมเอา ได้คนละตุกเมื่อ
เออ
นี่เฮือนแล้วไกลๆเองเนาะ ไป
แม่พวกจะไลฟ์สดขาย อิหยัง อิหยัง สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับน้องอุ้มอิมอีกเช่นเคย สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับน้องลาไส้กินอีกเนาะอ่ะในสุดนอนยามเช้าพี่น้อง
ชุดนอนบ่นี่
เออ
อาบแล้วบ่น้ำ
อาบแล้วมึงแม่ภูมิเสียงอยู่
ฮะ อาบแล้วบ่
มึงในแม่ภูมิเสียงอยู่
หัวคอนี่อาบแล้วบ่ <laughs> อ่า
มือจนเลิกลูกสาวพี่น้อง
เจ็ดยังนี่
ตันเครื่อง
อืมปันเขีย
เพื่อบ่มีเคียงใส่
อันนี้ได้ซะหนึ่งข้าว
แม่เจ้า
ไม่เท่าหนึ่งข้าวเนาะ ไม่เท่าหนึ่งข้าวเฮ็ดกินน้องรัดปั่นเครื่องส่วนข้าวเสียงกะสีไปทางหยาครับนี่
ขอยากสถานกินข้าว
ไม่เท่าอยู่เนาะ เฮ็ดให้ไม่เท่าเบิ่ง
อยู่ ทางหยาโอ้ยจะเป็นปวดเลย
<laughs> เอามาเกิด
ห่วย
ไฟได้เกิดไฟได้ไปซื้อคนละเส้น
ใส่เกลืออีแม่ผู้ ไป
บ่
เด้
เอามา
ไปเอาเกลือกันอยู่หน้าบ้านหั่นเด้อ
โอ้ เอามา
ครูบ่ได้ไปน้ำเจ้าได้
เจ็บกินอยู่นอกสิ
เออ
ยังออก
สิบดมาปวด
มึงดิสิเอาเกลือแม่ยืมได้เกลือไหม
เอาปลูกก่อน
ปูก่อน ปูก่อน โทรศัพท์ใครดัง เขาอีแม่ได้ค่ะก็เบิ่ง แม่โทรศัพท์จะดังไหม
เปียกที่สิจริงนะ
อืมอีซิงเงาแห้ง บ่บ้าจะสิ อืม
แม่เสียให้กินเลย
แกงขี้เด็ก
ไอ้ชูกูเคยกิน มาพี่น้อง มันคือว่าขึ้นไล่เลยเนาะ
เออ อ้าวเนี่ยนะอยู่บอลนี่ฮะอยู่เจฮะเอาออกนะฮะ กวนจะก็เปื่อนแท้
มันก็เป็นมือวันพฤหัสเนาะ
อืม
เห็นบ่วันที่สิบแปดสิบเจ็ด
เจ็ดเมื่อวานนี่สิบหก เด็กออกบ้านนี้ เด็กออกอีหยังเดี๋ยวเด็กไทยหันพี่น้อง ไผหูคอมเมนต์บอกอยู่เด้อ สื่อเด็กว่าจักว่าเด็กออกหยัง
มื้อนี้เราสิไปอ่าคอลแลบกับอ่าสองสองหนึ่งเนาะ
ไผ
ฮะ
ไผ
อ้ายอันนั้นดิ อ้ายหัวผู้ผู้
ไผบ่ แล้วบ่อาบน้ำแล้วบ่มักอาบน้ำซั่นบ่
แล้วก็อาบอยู่แต่ว่าผมเรา
หากเราบ่ได้สระหัว
ผมเรามันบ่ค่อยเปียก
ผมเรามันบ่เปียกมันฟู
เราไปเห็นเราทีหนึ่งอยู่อยู่หาดภูสะเหลาเนาะเราเราหมดน้ำสามสี่เทื่อแต่ว่าผมเราบ่เปียกเนาะเราก็เลยว่าเอ๊ะ
ผมบ่เปียก
อ้ายอันนี้คือแปลกๆว่ะเรามีแบบ มีจุดเด่นหรือว่าจุดพิเศษของเราก็คือ เราหมดเราเราอาบน้ำผมบ่เปียกหั้นนะเราเราเลยอยากรู้เนาะอยากรู้อยากเห็นก็เลยแบบ ต้องสิไป collab กับเราเนาะสิไปถามเราเบิ่งว่าสาเหตุมันมาจากไสเนาะเรามุดน้ำสี่ห้าเทื่อเนาะแต่ผมเราบ่เปียกพี่น้องก็ยังงงคือกันเนาะ เลยมื้อนี้เราก็สิไปหาเราเนาะก็คืออ้าย เขาเอิ้นกันอ้ายหยังวะอ้ายหัวยองหัวยองหั้นน่ะ แม่นตั่ว
ไอ้แอรี่
อาลีบ่ชื่อเลาเอออ้ายอาลีเนาะ
อืม ไอ้ว่าหยังอะดีอันน่ะ
อ้ายหัวยองอาลี <laughs> หัวยองอาลีเนาะ อาลีอลอนี่หัวยองอาลีบ่ได้คิดตัว
หมวยทางที่ให้มาทายบ่ให้มาปล่อย เออ
แม่เฒ่าไปไสล่ะ
หาโทรศัพท์
เออเลามาเบิ่งแหน่ลูกเคยเฮ็ดเวียก
บ่เดะ มันสิเห็นเองดอก น้ำอ่ะๆๆน้ำอันนี้เขาเต็มเลย จับก่อนบาดหนึ่งเฮ้ย
น้ำยัง
น้ำ น้ำเขาปล่อยไว้
น้ำเจ้า น้ำเจ้าก็น้ำข้อยแหละ <laughs> นี่พี่น้อง อู้ตะไคร่ขึ้นนาลีรอพี่น้อง สิเอาอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ คำแซงคิดไว้หลายมื้อเลยมื้อสองมื้อเนาะว่าสิ กลเอาไปห่มเนาะเพราะว่าคำแซงก็รู้สึกแบบเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอนำเนาะ ห่มพอมีแรงพี่น้อง มะกล้วยก็เริ่ม สิสุกหมดแล้วพี่น้อง เริ่มสิเหิมเนาะ ยอดกระถินพี่น้องกินกับตำเนาะหลายหลายพี่น้องหลังบ้านเดี๋ยวกับแซงสิทางเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เมืองนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิไปหาอ้ายอาลีเนาะแล้วไปพบพ้อใน คลิปต่อไปพุ่นแหละพี่น้อง มาทางยานี่ มา ให้ใช่นี่เบิ่ง
บ่แล้วอาบน้ำแล้วเรื่อยมันก็ออกตัว
หืม มาทางนี่เขาปวดขี้นี่
ว้าย
วิขี่
ไปฉีด
ดีแต่ว่านั่งกินขับบ่เอาอันนั้นสิ
อืม
แม่เฒ่าคำแซงมา อ่ะ
แม่เฒ่าเกี่ยมโฆษณาสินค้าพี่น้อง
<laughs>
ไปขี่ก็ไปขี่แม่เลย ไปขี่ตาก
โฆษณาก็ขึ้นชื่อข้อยแล้ว สองข้อยเด้ขึ้นชื่อข้อยข้อยเป็นผู้ขาย แม่สิเฮ็ดเมนูหยัง
แกงขี้เหล็ก
อืมแกง แกงขี้เหล็กใส่หนัง
นั่งเยอะๆ <laughs> นั่งด่วนๆ
อืม
ออมออมอีสังออมขี้เหล็กบ่ต้องใส่กะทิ
ชอบกะทิอ่ะ
บ่ชอบกะทิ
ชอบกะทิอ่ะ
สิตีกันย้อนกะทิแต่วันนี้ แม่บ่มักกะทิลูกมักกะทิ
มื้อนี้บ่ได้ไปจมแม่จมว่าเมื่อยเนาะ
บ่ได้ไปเวียก
<laughs> พัก พักมื้อนี้
เฮ็ดสองบ่ นี่คือบ่บอกคือมาใส่เสื้อกู
<laughs>
บ่ใส่เสื้อ
พักเวียกนะ
สบายดี ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนเนาะกินฮอดกินฮอดกินฮอดไม่ไกลอยู่บ่
บ่บ่
ไปเวียกไปเวียก มื้อนี้พวกลาพักก่อนง่ายหลาย
อืม
มอยหลาย
โดนๆพักเทื่อหนึ่ง
โดนโดนพักเทื่อหนึ่งแต่พักนี่เขาก็ยังโทรมาอยู่นี่ แม่คือพักลูกไปจังไดวะ
ก็ไปกับรถสิคะ
เว้าคือแม่มีรถเนาะ
แม่บ่มีรถ
เว้า
แต่รถจักรยังบ่มีมันก็ยากเนาะยากที่ว่าทีมงานลูกๆมารับเอาไปแต่ละวันก็เกรงใจเขาอยู่
ก็ซื้อรถถีบไฟฟ้าดีไหม
โอ้
ไปแม่แหละไปช่วยเขาค่ะ
อ้าว
หวายนั่งเจ้าคออยู่
สาวไว้ซื้อรถไฟฟ้าเนาะ
ซื้อเพื่อไปตลาดตะเด้ ประหยัดที่ออกนะอยากได้กลับมาคือรถจักรบ่กล้าขี่
บ่กล้าไป
จะมาแจ้งบ่
แต่มันแจกหมอแจกหั่นแต่ว่า
อ่าช่วยใช้มือกระโต
ช่วยจะซะแล้วค่ะหัวเด้อ
ช่วยใส่นี้เลย
เออ
เด้ๆกี่เด็กตาสม
น่ะเนาะ
อืมเขาว่าแต่สวมผักเสียน
เป็นก่อนเป็นก่อน
ว่าว่าจะกินบ่กินนี่
เขาว่าแต่สวมผักเสียน
กี่เล็ก
แต่บ่เห็นนะครับ
โอ้สวมผักกุม
เราใส่สมพระคุมบ่ นี่มันก็ตัวไป
อืม
แม่ไก่บ่มากะทิแต่ลูกรัดมากะทิ
มันเป็นมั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 นดึบๆในปากใส่กะทิ มันมันขม
นั่งพอดีเกิงกันตัวได้นี่ก็ขี้เด็กนี่
ๆอืมใส่ตอนได้ได้ ข้อยมักใส่กะโหลกไก่ไหม
โอ้ยมันบ่แม่นมันบ่แซ่บ
มันมาจากได้จุจิ
แกงขี้เหล็กคือต้องนั่งอยู่แหละ
แกงขี้เหล็ก มันก็ต้องนั่ง
ใส่เอ็นมัน
เอ้ย
อืม แม่นบ่ได้ครับแสง
ตาคันซื้อใหม่ซะแม่เอ้ย บ่เข้ากับโคกแก๊กดีต่ำสิบปีจักสิแดก
บ่ บ่สมบูรณ์
สาก
หรือบ่
สาก อีสากสากไม่หมายค่ะว่า
อืม แม่นไม่ห่าง
ไม่ห่าง
อืม
เอ้าไทยเขาก็เอิ้นไม่หมาย
ไม่ห่างคือกันล่ะล่ะ
คนบ่มีผัวมันก็ใส่แบบนี้
เฮ้ย แต่หมกพริกยังบ่แดกบ่มน
แต่มาคือยังบ่ได้ของมัน
สาโอ้โคกหั้นแหละสิแตกก่อน
เฮ็ดคือน้องรัดเด้เนาะ ไปเฮือนแม่ย่าเฮ็ดกระโคกแตก
โคกแตกสองหน่วย
อ้าวอยู่เฮือนหั่นเด้แตกได้เด้อ รู้ไม่แต่แต่รู้ไปตำแบบอะ
โยน
โอ้ยตำตำควายบ่เป็น
โยนกันตำทั้งข้างตำแนวนี้
ตำจังสิโอ้ยมันก็แตกแต่
เออเอาของมาเอากระมน ให้แต่แม่ย่าใจดีหั้นนะ
มีอะไรจะดี
แม่ย่าบ่รู้ว่าติแต่ว่าแม่ย่าใจดี
ตำแล้วก็เชื่องไว้
ตำแต่ก็เสียงใบวะ
บ่แม่ย่าเฮ็ด
เจ้าก็เฮ็ดมีดอีแม่ฮัก
นิสัย
เจ้ากันหั้นเด้ฮะนั่นส่วนมีดหันดึงมาเบิ่งแม่คันบ่เชื่อหะ จะไปฟันกุ้งจ้ะหะ
บอง
บ้องใต้จังฮู้ทออันนั้นแขวโบ
ขอบใจเนาะขอบใจนะ เอฟ ซี ที่ว่าถามหาแม่ไก่ แล้วก็มื้อนี้ก็มีโอกาสว่าได้เข้าซอง คิดฮอดคิดฮอดทุกคนแหละ
เสื้อสอนก็บ่ใส่
เฮาถูกบ่บอกก่อน
อืมข้อยแฮ่งบ่ใส่แต่สลิปเสื้อสอน
มาแบบบานๆเด้อมาแบบบานๆเด้อ
บรรยากาศยามเช้า
บรรยากาศยามเช้า
เย็นอากาศดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลมมีลมมีอันนี้
ด้นๆได้อยู่พร้อมหน้ากัน จักหน่อยนี่ลูกๆก็หนีจากแม่ไก่เบิดแล้วนี่
แหน่สิมาเวียงพู้นแหล้วแม่เอ้ย
ก็สิเมื่อเบี้ยงแล้วป้าแม่ไก่อยู่คนเดียวแหละ มีโอกาสได้ว่าลาพัก แต่งอาหารสู่ลูกกิน นี่ไปเที่ยวอยู่บ่มัน
ไป
ไปไส
ไป
ไปไปเมือง
บ้าน นอสัมพันธ์
บ้านไท
ไปกับไผ
ไปกับผัวสิคะ
ทีมงาน
ทีมงานจักสิไปหรือบ่
โอ้ย ตื่นแล้วบ่ป่านนี้หั่น <laughs> ข้อยย้านพู้นสิบโมงสิบเอ็ดโมง
คือว่าพากันไปวัดผู้บ่
ปกตินี่ปกติเขานอนตื่นประมาณสิบโมง
ไปก็ไปตอนแลง
นี่นะ ประมาณเก้าโมงเขาก็ตื่นนะเพื่อสิลงไป
กิน เขากินข้าวเขากินข้าวเก้าโมงสิบโมงเขาบอกกินข้าวแต่เช้าแท้เขาว่า หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง
หญ้าเกิดหน่อยนึง
บ่น้อยแล้วพู้นสิเต็มเด้
บ่ค่อยสิมีเวลาเนาะ มาแต่วัดผู้บ้านนี่
กกกฐินนี่เกิดเด้อเนาะ
ก็มาเมียนเครื่องแล้วก็ได้ เมียนเฮือนหน่อยนึง ไปกระโดด
ไปแม่ไปทางหั่นอะสินั่งท่าอยู่นี่อะ จุ่มหนึ่งยังบ่ได้ฮะ เอาทางออกจากกกบักหุ่งข้อยแหน่ค่ะ
ย้ายไปย้ายมาบ่ตายซื้อ
โอ้ <laughs> ใบมันอันนี้แห้งอยู่มันแตกแห้งอยู่
เห็นข้าวแกงอยู่เมืองไทยแกงเป็นใบเป็นใบแล้วเขาบ่ตำเลยคือ
แกงอิหยัง
แกงขี้เหล็ก
จักแล้วมันบ่แซ่บแนวนั้นแกงก็ได้เฮ้ยอีสิงไปหาใส่เสื้อแม่เบิ่งนมพู้น
เห็นเขาเฮ็ดเป็นใบเป็นใบ
เป็นปวดเป็นพวกอย่างนี้แม่นมมันซึมาไข่แห้ง
เอาดูมันสิน้อง
ใหญ่กว่าน้องข่อยอีก
เห็นแล้วบ่เห็นน้องแล้วบ่
โอ้
ไปเบิ่งน้องในที่มีแต่แต่โตอุดุยอุดุยอุดุยอยู่
โหหาบ่เข้าไปบ่ได้บ่แม่
โอ้ยมันบ่ทันถึงเดือน มันบ่ทัน
ใหญ่กว่าน้องข่อยอีกงาน
ออกลูก
อืม
มาเบิ่งสเต็ป การผ่าหมากโม <laughs> เป็นตาปัญญา แล้วแล้วพี่น้อง
อือฮึ
ออมขี้เหล็กออมขี้เหล็ก
อันนี้เอาไว้
อืม
เอาแบบบ้านๆ
ผมมากพี่น้อง
เคียวเคียวเป็นเคียวฮะ
เคี้ยวเป็นเคี้ยวบ่บ่ขมแห้ง
ผม
คมบ่
เอาเขาซื้อข้าวต้มเนาะ
จะบ่ขันออกอีก เจ้าหันว่าคมแห้งหางลูกนี่คมแห้ง
อืม
บ่หนาอืมแจ้งสิมึงดิ
ผู้ ผู้มักคมแล้วผู้ กับผู้บ่มักคมเนาะมันก็ต่างกัน พี่แม่นี่ผักกะเดา จนว่าได้กินก็ยังอันนั้นลาวยำเชยโอ้ยหวานแล้วว่ะ
บ่คมปานใดนะ
อืม
บ่ขมปานใด แต่ละกระดาษสุด
อืม หมักหมูว่า
เอาหัว
มักโม่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
หน่วยหนึ่งสามพันพี่น้อง
เก้าพันมัน
ตัวนี้สิ ซูซีกันสามพันก็ดี
ตัวนี้สิบมั้ง
อืม
ก็พอกินสิบค่ะมักโม่น้ำผึ้งอย่างดี
โตโตหมักหมูอ่าดีกับหมักหมูอันนี้ตัวใดแพงกว่ากัน
หมูแดงแต่ว่าหมูแดง
ตัวใดแพงกว่ากัน
น้ำผึ้ง
เออ
อืม
อืมน้ำผึ้งแพงแต่ว่าอันนี้หน่วยสิบหน่วยหน่วยสิบพันก็ยังว่าโอเคเนาะ
บ้านอยู่พี่น้อง
ถูกเลย
แซ่บ
มาพี่น้อง
สาม
ลุย
กินข้าวเช้า
กินข้าวสวยพี่น้อง
เขาสะเขาสวยสิเบิ่ง
สิบสิบโมงเลย บ่ช่วยแน่ได้
วันนี้
ดีแล้วบ่เปลือง
โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมโอ้ยบ่ พอดี
หลังบ้านเนาะอยู่หลังบ้านมัน
พอดี พอดีม่วนซะนะ
พอดีนอนม่วนพี่น้องเอ้ย ตาสีรับๆลง
คันบ่มีเวียกเอาสาดมาปูในนี้นี่ก็นอน
เย็น
<laughs> บ่ต้องเปลืองอ่ะพัดลมบ่ต้องเปลืองอันน่ะไฟอยู่ใน
เย็นดี บรรยากาศเย็นดี
สิแลงๆพู้นแหล้วมันสิ เอาๆเนาะนี่
เพราะว่าแดดทางมาทางนี้มันเป็นอันนี้เลย
กาแฟ
กำแพง
กาแฟก็สูงมากอื้อเป็นบ่ไม่ได้
อืมลม
คมบ่
ยัง <laughs>
<laughs> บ่คมแห้งนะเนาะแสงเนาะ
อืม
เป็นไง
อืมธรรมดา
นี่ธรรมดายังไง
เนี่ยธรรมดาทำนี่
มันเป็นสีขมมาแท้ว่า
บ่ดีเลยนะ
ถ้าว่ามันบ่ขมมันก็เป็นรสส้มเนาะแสงขี้เด็กนะมันก็เป็นส้ม
นี่
อืม
หมูแดงเนาะไข่มันเนาะ ออมมันด้วยกัน
ออมใส่หมูแดงเลยก็ผักหวานดกเนาะ แซ่บ
ผมไม่กินขม
หยาบเลย
บ่ขม ตัวสีแดงหยาบหนังหั่นตัวสีขาวบ่หยาบ นี่ตัวสีขาวนี่
ร้อนแก่กำลังสมจะพอหน่อยใจปะจ๊ะ
บ่หนามันเป็นหนังโตพอต้ม คือว่ามันเปื่อยกับตัวบ่เปื่อย
ขอล้างไว้ก่อน
แซ่บเลยพี่น้อง
ต่างแบบ
ลูกรัดบ่กินบ่ใส่กะทิลูกรัดบ่กิน
อืม
ฉันบ่มัก
อืมมีทางนะมีทางนะเว้าก็หากินคือกันแหละ
อืม
อืมฮะ
โอ้ยบริเวณขับเปลือก
อืมบ่มันเข้าเปลือก
เนี่ย มันย่างกับเปลือก
โอ้คนมีแนวสิไปกิน
อืม
บู๊ทำปลาครับ
ไปกินปลา
ฉันเป็นมือปลา
เมื่อรอตลาดฮะ
ดูนะ เนี่ยจ้างมาบ้านนี่นี่ดอนสลัด
จะได้
เป็นมาปัดฟรอน
ม่วนบ่ได้มาบ่
ไปเก็บเป็ดจากผู้
ไปเก็บเป็ดมีถูกอีกอ่ะ บ่เจอตัว
ตัวนั้นจับไก่ให้น้ำไก่ไป
หืม
เป็ดกับไก่
มีถูกให้กินตลอดบ่มีถูก
ไม่อย่างไก่บางคน
ฮะ อืม
แถวนี้ จะคน นะ
อ้ายจะก็ไปบ่
อ่าอ่ากับเมียกับน้อง ครอบครัวฉันเอง
โอ้ไปไว้ครอบครัวเด้อ
บ่มีเงิน
จะสร้าง
สร้างเป็นแฟนที่ภาษาเสกองพี่น้อง
ชาวสิกอง
ทางแก้วได้ปอก
ภาษาเซกองอยู่ไส
เพื่อจอก
ชาวสิกองมาลิน
แฟนก็ยังหน่อย
เขาเรามาลินบุญวัดภูแล้วเขาเราไปลินบ้าน
อ่ะ
เอ้าชาวสิกอง สุเอิ้นก็บ่ไปชวนก็บ่ไปว่านั่ง
ว่า
<laughs> ยังบอกเขา
เออติด
ว่าหน่อย
ตอนนี้ยัง
ไอ้ตายเลยนะคือการเรื่องไอ้ตายเลยนะ
เอาหายดอกเนาะ
ก่อน
เออมานำเพิ่นหน่อย
จักมื้อเนาะมีเงินไปเออ
ถูกปะ
ให้อาตายเฮ็ดหมูปิ้งเนาะ
อืม
คือสิคัก
มันจะมีเงินไปซื้อเขา
เฮ็ด
ซื้อหมูเขา
ทำตัวสามแสนนะ
บ้าหมูอีสังสิไปมีตัวสามแสน
หมูน้อย
หมูหน่อยเขาหั่นออกมาหั่น
เออหมูน้อยเราบ่ได้เอามาเนาะ
แต่หมูหน่อยแต่แท้หมูเอาออกมาใหม่ๆก็ยังซ้ำพันนะ
อิหยังสามค่ะ หมูตัวน้อยหั้นนะ
อืม
เบิ่งถามเราเบิ่ง
หมูพันกลางอย่างสามพันบาท
แถวบ้านมีอยู่ดอกตัวสามสี่แสนตัวสามแสนก็มี
อันนั้นมันหมูหมูดาด
หมูลาดแล้วมันจั่งแซ่บ
อืม
หมูพันธุ์บ่แซ่บดอก
เอาหมูจีนมันเป็น
อืม
กินหมูจีนจะไข่เล็ก แล้วก็
ขี้เหล็กหมกพริกมันขี้เหล็กเจ้าหมกพริกมันขี้เหล็ก
มาพี่น้อง กินข้าวเช้าเนาะ
กินเขาเขากัน
สิได้อำลาพาจากเลยเด้อนี่เพราะว่า มันก็หลายนาทีแล้ว โอ้ส่งข้อย
ไปไปเบิ่งมึงดิ
มันบ่แห้งดอก อะไรพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องฝาก
เออ
กดติดตามแหน่พี่น้อง เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
บายบาย